สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนแซบอีกแล้วครับวันนี้ครับพี่น้องโอ้โหมาวันนี้ลาบพี่น้อง เอาสิเอาลาบกันนะครับมื้ออื่นสิได้ลาบป่ะพี่น้องโอ้โห เงินมาคือครับลาบใหญ่ลาบโตมานี่กินลาบนี่ก่อนครับ อืม อืม ชอบครับ อืม ไม่ส้มครับจากไม่หวานครับ ลาบหมูนี่ยำกึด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 ครับพวก ไม่ผ่านไม่เห็นคลิปพี่น้องกับพาพี่น้อง สุภูทุกคนนะครับ ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับผมกินแซ่บพี่น้อง เออขอบคุณ พี่น้อง อ่าเสมอมาครับ อืม อืมผมมีพริกพริกทอดนะพี่น้อง พริกแกงทอดครับ อืม อืม เดี๋ยวต้องขอตัวขอไปพี่น้อง หลายๆครับแม่กินปูสั่นบกินหมูนะครับพี่น้อง ประมาณนั้นพี่น้องเราตาม พื้นที่นะครับ ประเพณีของไผของมันเนาะครับเนาะ อืม พี่น้อง เคยบางสายจังหวัดแต่พี่น้องฝากคอมเมนต์ได้พี่น้องว่า ในประเทศนอกประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาครับอื้อหือ ก็ฝากพี่น้องนะครับเจฟซี่ครับ แนะนำเมนูหน่อยนะครับพี่น้อง อืม อืม เบิร์ดก็ต้องขอโทษเขาไว้พี่น้อง เอาซับอิ่มแล้วครับ มันก็ตบปอกปอกแป๊กแป๊กพี่น้อง ตอนบ่ายๆ ตกแห้งครับ อืม อืม ครับพี่น้องสองข้างสุดท้ายพี่น้อง อืม สุดท้ายแล้วพี่น้อง จังหาแนวมาแซ่บกินด้วยกันนี่พี่น้อง แนะนำเมนูมาเด้อครับ อืมพี่น้อง พอสำนี้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้เบิ่มกินแซ่บพี่น้องก็ต้อง ขอตรวจขอไปพ่อพี่น้องสุพจน์นะครับ อ่าที่กินบ่เบิดครับแล้วก็กับกริยา ในการกินนะครับถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ